พี่น้องกำลังไหลมาพี่น้องเอ้ยยังบ่หมดเด้อพี่น้องเอ้ยซ้ำนี่ ยังสิมาอีกนี่ อ๋อทุกขึ้นมาพี่แห้งดก เบิ่งพี่น้อง ต้นเรียนกันเลยโอ้ เพิ่นปลูกเป็นจุ่มเป็นจุ่มแบบนี้เลย เบิ่งมะฮุ่ง ดกแห้งขนาดโอ้ กกตีเตี้ยต่ำๆก็เป็นมาก มักหลายๆป้าพี่น้องอันนี้นะ มันสุกแล้วก็หกกระแตลงมากิน หมดเลยโห สัตว์ป่าลงมากิน กราบสวัสดีสบายดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ตอนนี้ก็พบกับเขยนาดีในตอนเช้าๆพี่น้อง บรรยากาศเย็นสบาย แดดยังบ่ทันออกพ้นผาซ้ำเนาะ มื้อนี้ก็มานาพี่น้องมาปั้นข้าวช่วยพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าที่ เขยนาดีมาช่วยขนข้าวช่วยเพิ่นมื้อนั้นแหละเพิ่นยังบ่ทันแล้วเนาะ หลังจากแล้วแล้วมื้อนี้เพิ่นก็สิมาปั้นข้าวเขยนาดีก็เลยมาช่วยเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ย เขยนาดีแล้วนาแล้วก็บ่ได้อยู่ล้าดอกพี่น้องเอ้ยหาเลาะช่วยผู้นั้นช่วยผู้นี้อยู่ เพราะว่าเพิ่นก็ มี บุญคุณต่อเฮาเนาะเฮาเฮาเฮาเวลาเฮาบ่มีหยังเวลาขาดเขินหยังเพิ่นก็ช่วยเหลืออืมเฮาก็ต้องตอบแทนเพิ่น โดยการไปช่วยเพิ่นปั้นข้าวหรือว่าเวียกต่างๆที่เพิ่น บอกหรือว่าที่เฮาสามารถช่วยเพิ่นได้เนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดนาแล้วพี่น้องเอ้ย ก็น่าจะหลายคนอยู่พี่น้องมื้อนี้มาปั้นข้าวช่วยเพิ่นก็ได้ เดี๋ยวเฮาไป นาเพิ่นเลยพี่น้องตอนนี้คือนาดีกันนั่งลิ้นอยู่นาอยู่เถียงนานี่เถียงนาน้อย นี่ กำลังว่าสิย่างไปพุ่นละเพราะเขาเจ้าสิปั้นละ จังใดก็ฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์กันเข้ามาเพื่อเป็นกำลังใจให้เขยนาดีน้ำพี่น้องเลย ไปบ้านนี้ เดี๋ยวพากันไปเบิ้งเลย ไปเบิ้งเขาเจ้าว่าเขาเจ้าเฮ็ดจังใดแน่ละ พูดแล้วพี่น้องเอ้ยของเข้าเพิ่นใหญ่ใหญ่ โอ้ แต่ละปีเพิ่นได้อยู่ประมาณร้อยสี่ร้อยห้าสิบซอกพุ่นได้พี่น้องเด้หรือร้อยห้าสิบถุง เดี๋ยวจะมาลุ้นนำกันว่าปีนี้เพิ่นได้กี่ถุงเนาะ เพราะว่านาเพิ่นกว้าง ตอนนี้ก็กำลังรอท่า คนมาหลายก่อนพี่น้องคนยังบ่บ่มาพอเนาะ ต้องท่าคนงานนี่ก่อน ทีมงานยังมาบ่เบิดพี่น้อง โอ้ ดอกโพดนะไม้ดอกบ่ช้อนสองบ่
ยกโจเลยนะ เล็บเลยเลย ตีเลย ต้นต้น ต้นต้น อ่ะสัก จุดสลุดจุดสลุด
โอ้ขายอีกแล้วขายอีกแล้ว เรียบร้อย อ๋อ งูใหญ่แท้เห็นแต่กาบมัน
กราบเล็กบ่กินหวานนี่เนาะ
อ๋อ
โอ้มทงเหรอ
มันล็อกคาบแล้วพี่น้องเห็นแต่กาบมัน โอ้ใหญ่เติบได้ฮะ
โตแล้วก็จะปลูกแล้ว
คาบงู มันล็อกคาบเนาะ ฮะได้ยัง ตอนนี้ใส่ลายพี่น้อง เครื่องปั้นเข้าแค้นแล้ว สาเหตุก็เพราะว่าเฟืองมันเปียกเนาะพี่น้องเฟืองมันซุ่ม ก็เลยให้เครื่องปั้นเข้าแค้น มันปั้นบอก ต้องเลยนั่งพักเช้าก่อน แต่ละคนก็ได้ ฮะ นี่บอก นี่นี่บาบูเนิน เอาเฟืองมาใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเพื่อที่จะเอาเป่าเข้าไว้ เพราะว่าพื้นที่มันซุ่มมันเป็นตุ่ม อืม วิธีซ่อมแซมมันก็เอาไม้ทั้งเลยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเครื่องมันแข็ง งานนี้คนมาหลายขนาดเลยพี่น้องเลย ผู้กำลังไหล มาก็มี โอ้ คนหลายเกินพี่น้องคนหลายเกิน คนจะเหลือ โอ้ ผู้กำลังมาก็มี งานนี้ช่วยเหลือกันอย่างเกื้อกูล นี่ พี่น้องกำลังไหลมาพี่น้องเลยยังบ่หมดเด้อพี่น้องเอ้ยซ้ำเนี่ย ยังสิมาอีกนี่ ต้องมีนี่ แต่ว่าเพิ่นกำลังมา แต่ว่าเข้านี่ปั้นใกล้สิเบิดแล้วเนาะ ผู้ไหลมาก็ไหลมา งานนี้คนงานหลายขนาดเลยพี่น้องเอ้ย สามัคคีกันขนาดเลย สามัคคีคือพลัง แต่ละคนก็ ทำหน้าที่กัน แต่ละอย่างเนาะ บางคนก็ยืนอยู่ก็มีเพราะว่ามันหลายคนแล้วเด้ สำเร็จสำเร็จพี่น้องเอ้ย ในการปั้นข้าวช่วยพ่อเฒ่ามื้อนี้ก็ ถือว่าเรียบร้อย ตอนนี้ก็กำลังขนขึ้นรถ แก้เมื่อไว้เนาะ คาแล้วพี่น้องคาแล้ว สงสัยมันหนักเกินไปพี่น้องก็เลยค้า อีกอย่างกะ นายังบ่แห้งคักยังเป็นตมอยู่เนาะ ยังมีความซุ่มอยู่ เล้งเป็นเล้งงานนี่
แปดสิบสอง แปดสิบสามแปดสี่
ตอนนี้กำลังนับเบิ่งเนาะพี่น้องว่าได้จักถุง
แปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ดทำไมงั้นรถ สี่ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดเก้าสิบแปดเก้าสิบเก้าร้อยร้อยเอ็ดร้อยสองร้อยสาม ร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ด ร้อยเจ็ดเป้า
ทั้งหมดแม่นได้ร้อยเจ็ดถุงเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าร้อยเจ็ดซอบ เท่าบ่เท่า หลังจากบ้านเข้าแล้วเขาก็จะมาเอามาหุ้งเนาะพี่น้องนี่ กำลังขึ้นเอามาหุ้งตอนนี้ โอ้ทางเข้าเอามาหุ้ง มาหุ้งเพิ่นจะปลูกอยู่เทิงภูเนาะพี่น้องอยู่เทิงภูเขา อยู่เทิงภูเทิงผาเดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งน้ำกันว่า มาหุ้งเพิ่นฉี หลายปานใดเนาะเป็นดกบ่ ว้าโห หาก็เคยเห็นมาหุ้งปลูกอยู่เทิงภูผาพี่น้องเลย มากดกแหงขนาดเลย ทางขึ้นก็หกหกหน่อยนึง แต่ต้องระวังงูแง้วแควกระป๋อมหน่อยนึง เอ๊บ สาธุ เมื่อวานมาซื้อนี่กับเจ้าก็ขึ้นมาเอาละ มาชุกได้บักหลายๆกับเจ้า มันนี่ก็ขึ้นมาอีกพี่น้องเลยขึ้นมาเบิ่งว่า มันยังพอมีมากชุก หลงเหลืออยู่บ่ ต้นมะฮุ่งเต็มเลย ตามทางขึ้นนี่ มันปลูกไว้ นี่ เออ กกต่ำๆหนึ่งนะพี่น้องเอ้ย เป็นมากละยืดกระเถิง นี่มันปลูก เลียนเลียนตามทางขึ้นเลย โอ้โห เมื่อหน่อยหนึง ทางขึ้นสันแห้ง ฟ้าคอยลงไปลุ่ม เห็นเบลเลอทงนา วิวงามแฮง โอ้ นี่ได้มาแล้วมากนึงพี่น้อง มากกำลังชุกเริ่มผู้ดีงาม โอ้ พระเจ้าขนเข้าอยู่ลุ่มผู้ จุดปั้นข้าว เออวิวงามแฮงขนาด อ๋อทุกขึ้นมาพี่แห้งดก เบิ่งพี่น้อง ต้นเรียนกันเลย เพิ่นปลูกเป็นจุ่มเป็นจุ่มแบบนี้เลย เบิ่งมะฮุ่ง ดกแห้งขนาด กกตีเตี้ยต่ำๆก็เป็นมาก มักหลายๆ โอ้เพิ่นกำลังปิดเอาอยู่ ว้า ว้าพี่น้องอันนี้นะ มันสุกแล้วก็หกกระแตลงมากิน หมดเลยหู สัตว์ป่าลงมากิน เสียหายผลผลิต ที่ปลูกอยู่เทิงผาเนาะ โอ้ โอ้เรียบร้อย
ไปลง
พอละ พอแล้วพี่น้อง ได้มาละ ก็สอนแต่วิวงามคอยลงไปพู เห็นเบิดเลย ภูผาป่าไม้ทั้งลุ่มพู ตอนนี้ก็พอแล้วพี่น้องมาหุ้ง เอาสองสามมากบ่ได้เอาลายเอาพอได้ลงมือกินนี่เนาะตามกินแล้วก็มักชุกมันเนี่ย
ไปตามมัน
เออแม่นเอาได้เลย นี่ หน่วยดิบเขาก็จะเอาเมื่อต่ำพี่น้อง ส่วนแต่ต้นมันเตี้ย บ่ได้สูงยื้อปิดเอาเลย แล้วก็ เป็นต้นที่มีมาก ผลผลิตดกขนาด นี้ก็จะเป็นทางลงเนาะ ตอนเขาลงนี่ รู้สึกว่า เส้นทางมันค่อนข้างที่จะสั้นมาก ตรงนี้ค่อยย่างลงพี่น้อง ย่านพลาดหิน ตอนนี้เขาก็ลงมาฮอดดินแล้ว โอ้มักสุกกำลังคักเลยพี่น้องเอ้ย ชีต่ำมั้นี่
บ่แล้วตำบ่ได้แล้วมันสุกแล้ว
เพราะว่าต่ำเออต่ำมาได้แล้วเขา
อ๋อให้จะ บอกกันได้กันเนาะ
มาเท่ามาเล็มเอาเข้าพี่น้องเข้าที่ยังบุสุกครับ ยังเขียวอยู่ยังเขียวอยู่ไห้นี่ ตัวปั้นแล้วมันแล้ว ตอนนี้เขยนาดีกับมา ฮอดเถียงนาแล้วพี่น้องกำลังว่าสิขี่รถเมื่อพี่น้องนี่ฮอดเถียงนาเขยนาดีแล้ว สำหรับในการมาปั้นข้าวซอยพ่อเฒ่ามื้อนี้ก็ถือว่าสำเร็จไปด้วยดีนะพี่น้องเนาะ เพราะว่า ทีมงานคนมื้อนี้ก็มาหลายหลายแฮงพี่น้องเอ้ย อืมร่วมด้วยช่วยกันก็ถือว่าหลายอยู่ ชาวบ้านนาดีนี่ยังมีความสามัคคีกันอยู่พี่น้องเอ้ย อืมยังหาละวานหรือว่าแบบหากันได้นะ ช่วยกันได้ยังบ่ได้ใช้แบบทุกอย่างต้องใช้เงิน ก็บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะบางสิ่งบางอย่างเวียกบางงานบาง แนวก็ยังพึ่งพาอาศัยกันได้อยู่ว่าแล้วก็ได้เนาะ สำหรับคลิปนี้เขยนาดีก็สิได้ออกเมื่อก่อนเนาะพี่น้องบัดนี้เนาะ อ่ะก็บ่เว้าหลายใหญ่ห้างพี่น้องสำหรับคลิปนี้เขยนาดีก็สิได้สิได้ขออนุญาตจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยท้ายนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี เนาะทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องเขยนาดีเนาะ ในการมาปั้นข้าวช่วยพ่อเฒ่าในมื้อนี้ก็ถือว่าสำเร็จแล้ว อืม สำหรับ อี พี นี้ขอลำลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าพี่น้องเอ้ยสำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีครับบ๊ายบาย ปิดท้ายรายการด้วยพาข้าวสามัคคีพี่น้องกับเมนูต้มไก่ แล้วก็ลาบไก่เนาะ
ใช่ จบเป็น
ถือว่าจบบริบูรณ์งานนี้
ลาบเป็ดไก่ง่วง
อืมมันก็สุดยอดแล้ว
เข้าไปแซ่บแซ่บหายอ่ะ เอ็มลอยอันเจี๊ยสักอย่างเจี๊ยวิเจี๊ยมังเงินกระดุกเลยนะเอ๋ ฮะมันฉลาดเลย เฮ้ย มันตกกลางกากินกันนะจ๊ะ ได้เถอะ นะ กลางมุงเลยนะ